สำหรับเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จะเป็นเดือนที่เข้าปีธาตุไม้ใหญ่เต็มตัว เนื่องจากผ่านเทศกาลตรุษจีนมาแล้วในเดือนมกราคม เดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันมหาโชค วันโชคดี วันสำเร็จ เหมาะแก่การเปิดบริษัท เปิดร้าน การเซ็นสัญญาทางธุรกิจ การลงทุนระยะสั้น และที่สำคัญคือเป็นเดือนที่เหมาะแก่การซื้อทองเก็บ เดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จะมีวันดีดังนี้ คือวันมหาโชค วันสำเร็จดีมาก คือวันที่หก วันที่สิบหก และวันที่ยี่สิบสอง โดยเฉพาะวันที่สิบหก และวันที่ยี่สิบสอง จะเป็นวันมหาโชคใหญ่ วันสำเร็จ วันโชคดี คือวันที่สี่ วันที่ห้า วันที่เจ็ด วันที่สิบ วันที่สิบเจ็ด วันที่สิบแปด วันที่ยี่สิบสาม และวันที่ยี่สิบสี่ ซึ่งเดือนกุมภาพันธ์นั้นเป็นเดือนที่เหมาะแก่การเริ่มทำธุรกิจสำหรับคนที่จะเริ่มทำธุรกิจใหม่ คนที่จะมีโชคดีคือคนธาตุไฟ ธาตุโลหะ และธาตุไม้ ส่วนคนที่ต้องระมัดระวังว่าจะเกิดปัญหาใหญ่ ก็คือคนที่เกิดธาตุดินและธาตุน้ำ ดังนั้นจึงควรใช้วันเหล่านี้ให้เป็นประโยชน์ในการทำและประกอบธุรกิจ หรือจะใช้เป็นวันสำคัญในการทำสิ่งสำคัญต่อชีวิต และสำหรับใครที่ต้องการจะเลือกใช้วันดีในเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และไม่มั่นใจว่าวันใดที่จะเหมาะกับตัวเอง เพราะตัวเองเป็นธาตุอะไร สามารถสอบถามเข้ามาได้ที่ ดอกเตอร์สมชัยเจริญวรเกียรตินะครับ มิวตันสยามคือกลุ่มคนที่ใช้ความรู้ความสามารถ เพื่อที่จะช่วยพัฒนาประเทศชาติทำให้ทุกคนอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข